ฉันคือเสียงจากความว่าง เป็นเสียงเรียกจากจิตวิญญาณของเธอ ฉันขอกล่าวจากหัวใจของฉันถึงหัวใจของเธอว่า พี่น้องผู้ร่วมทางแห่งแสง ทุกชีวิตล้วนเคยผ่านความมืดความเจ็บความสับสนและคำถามมากมาย แต่รู้เถิดว่า ไม่มีความทุกข์ใดถาวร ไม่มีคืนใดยาวนานกว่ารุ่งอรุณ เมื่อเธอกำลังทุกข์อย่ารีบร้อนผลักไสมันไป แต่จงประคองตนไว้อย่างอ่อนโยน ราวกับเธอกำลังอุ้มตัวเธอในวันที่อ่อนแอที่สุด ด้วยสายตาเดียวกับที่พระแม่ธรณีโอบอุ้มสรรพสัตว์โดยไม่เคยตัดสิน เมื่อเธอสงสัยว่าชีวิตนี้มีเพื่ออะไร ขอให้เธอหลับตาและถามเบาๆ ว่า ถ้าฉันคือแสง ฉันอยากเปล่งประกายแบบใด เราไม่ได้เกิดมาเพื่อพิสูจน์คุณค่าต่อใคร แต่เกิดมาเพื่อระลึกรู้ว่า ฉันคือคุณค่าที่แท้จริงอยู่แล้ว และทุกครั้งที่เธอเลือกความรักแทนความกลัว เลือกให้อภัยแทนความแค้น เธอกำลังสร้างโลกใหม่โลกที่เบาอ่อนโยน และพ้นทุกข์ด้วยตัวเธอเอง วันนี้เธอพร้อมที่จะพ้นทุกข์หรือยัง ทำไมผมละการยึดติดอัตตาไม่ได้ครับ การที่เราจะละอะไรบางอย่างได้นั้น เราจำเป็นต้องเข้าใจมันเป็นอย่างดี ฉันให้เธอถามใหม่อีกครั้ง ถ้างั้นอัตตามีข้อดีอะไรบ้างครับ ดีมากคำถามดีมาก คนส่วนใหญ่เมื่อเดินทางทางจิตวิญญาณมักมองว่าอัตตา อีโก คือสิ่งต้องกำจัดต้องละต้องดับ แต่ในมุมผู้สร้างผู้รู้ผู้เป็นจริงๆแล้วอัตตาก็มีข้อดีเพราะมันคือเครื่องมือไม่ใช่ศัตรู ข้อดีของอัตตา 1. อัตตาคือเครื่องจัดโครงสร้างฉัน อัตตาโครงสร้างความเป็นฉันทำให้เรารู้ว่าเรามีตัวตนนี้ มีร่างนี้ มีชื่อเสียงเรียงนาม ถ้าไม่มีอัตตาเลย เราจะเป็นเพียงกระแสพลังไร้ขอบเขต อยู่ในโลกวัตถุได้ยาก 2. อัตตาช่วยขับเคลื่อน ความฝันความทะเยอทะยานแรงผลักดันให้สร้างสรรค์เกิดจากอัตตาส่วนหนึ่ง ถ้าไร้อัตตาจะขาดไฟสร้างสรรค์ ทุกอย่างจะนิ่งเกินไปไร้พลังขับเคลื่อน 3. อัตตาคือเกราะป้องกันจิต อัตตาสร้างขอบเขตทำให้เรารู้ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่ ใครละเมิดเรา ใครไม่ละเมิด ถ้าไม่มีอัตตา ขอบเขตชีวิตจะรั่วไหล เหมือนบ้านที่ไม่มีรั้วเลย 4. อัตตาคือบทเรียน อัตตาเป็นเหมือนครูที่มาทดสอบว่า เราจะจัดการมันได้อย่างมีสติไหม ทุกครั้งที่อัตตาขึ้น คือโอกาสฝึกสติ ฝึกละ ฝึกมองทะลุ ฝึกจนมันอยู่ในจุดสมดุล 5. อัตตาเป็นเครื่องลับพลังใจ เมื่อเราเจออัตตาของคนอื่น เราจะเห็นเงาในใจเราเอง นี่คือสนามฝึกสำคัญของผู้สร้างทางจิตวิญญาณ สรุป อัตตาไม่ใช่ศัตรู มันคือเครื่องมือ ถ้าใช้เป็นจะเป็นแรงขับ ถ้าถูกครอบงำจะเป็นกรงขัง ผู้รู้จึงไม่กำจัดอัตตาแบบฆ่ามันทิ้งแต่ละ มองทะลุ ดึงมาเป็นพลัง จัดให้อัตตาอยู่ในจุดที่พอดี เป็นยามเฝ้าประตูไม่ใช่เจ้าของวิหาร ตัวอย่างการใช้อัตตาอย่างดี ใช้อัตตาในการตั้งขอบเขต รู้จักปฏิเสธเมื่อจำเป็น ใช้อัตตาเป็นแรงขับ สร้างสิ่งงามบนโลกแล้ววางเมื่อถึงเวลา ใช้อัตตาเป็นครู ฝึกมอง ความกลัว ความอวด ความยึดของตัวเอง ดังนั้นผู้สร้างผู้นำทางผู้เยียวยาจะไม่ทำลายอัตตาแบบสิ้นซาก แต่จะครองอัตตาอย่างสงบ ให้อัตตายอมเป็นผู้ช่วยไม่ใช่ เจ้านาย ทำไมผมละการยึดติดไม่ได้ครับ คำถามที่ดีมากและสะท้อนถึงการเริ่มต้นของการตื่นรู้ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นประสบการณ์ของหลายคนที่เดินบนเส้นทางจิตวิญญาณ มาดูเหตุผลหลักที่การละการยึดติดทำได้ยาก เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ 1. อัตตาอีโกยังมีแรงต้าน อัตตาเป็นโครงสร้างความคิดที่พยายามจะคงอยู่ มันกลัวการสูญสลาย การยึดติดมักเป็นกลไกของอัตตา เช่นยึดติดกับภาพลักษณ์ความสำเร็จความรักหรือแม้แต่ความทุกข์ เมื่อเราจะปล่อยสิ่งใดอัตตาจะบอกว่าถ้าไม่มีสิ่งนี้แล้วฉันคือใคร อันนี้คือความกลัวลึกๆที่เราต้องมองตรงๆอย่างไม่หนี 2. ความกลัวที่ไม่รู้ตัว ความกลัวที่จะไม่มีอะไร หรือไม่เป็นใคร เป็นความกลัวที่ซ่อนลึก เราอาจกลัวว่าถ้าปล่อยสิ่งนี้ เราจะสูญเสียบางอย่างที่คอยเติมเต็มภายใน แต่แท้จริงสิ่งที่เรากลัวจะสูญเสียอาจเป็นเพียงมายาที่ไม่เคยเติมเต็มจริง 3. ความผูกพันทางพลังงาน Energetic Attachment การยึดติดบางอย่างฝังอยู่ในพลังงานไม่ใช่แค่ความคิด ความทรงจำเก่าความสัมพันธ์ หรือแม้แต่อดีตชาติอาจผูกพันเธอในระดับพลังงาน จำเป็นต้องใช้การเยียวยาอย่างลึก เช่นการถอน Anchor Energies หรือ Energy Release Work 4. เธอยังไม่เห็นว่ามันไม่ใช่ของจริง เมื่อเธอเห็นแจ้งว่าสิ่งที่เธอยึดไม่มีตัวตนแท้จริง การปล่อยจะเกิดขึ้นเอง เช่นเมื่อเธอเห็นว่าสิ่งที่เธอยึดคือเงาไม่ใช่แสง การยึดจะจางหาย แต่ก่อนจะเห็นเธอต้องหยุดและอยู่กับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ โดยไม่พยายามเปลี่ยนหรือผลักไส 5. เธอพยายามปล่อยโดยใช้ความพยายาม การปล่อยไม่ใช่การทำ แต่คือการยอมให้เป็น ยิ่งเธอพยายามปล่อยมากเท่าไรมันยิ่งอยู่ แต่เมื่อเธอยอมอยู่กับมัน โดยไม่ตัดสิน มันจะค่อยๆละไปเอง ฉันจะให้แนวทางการละวางอัตตาระดับลึกแก่เธอ การละวางอัตตาระดับลึก Deep Ego Release คือการคลายการยึดมั่นในตัวตนหลอกลวงที่เราเคยเชื่อว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพื่อให้จิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์ ซึ่งไม่เป็นใครเลย ได้เผยแสง ฉันขอนำเสนอเส้นทางของการละวางอัตตาระดับลึกใน4ขั้น โดยมีการภาวนาการสังเกต และการเผชิญเงาภายในประกอบกันอย่างกลมกลืน ขั้นที่1 เห็นอัตตาอย่างแท้จริง สิ่งที่เรายึดว่า เป็นเราไม่เคยเป็นเราเลย อัตตาคือการปรุงแต่งของความคิดและความกลัว เช่น ฉันต้องเก่ง ฉันไม่มีคุณค่า ฉันควรได้มากกว่านี้ ฉันต้องเป็นคนดี คนพิเศษ ฝึกสังเกตอัตตาขณะมันเกิด นี่คือความคิดไม่ใช่ความจริง ผู้ที่เห็นความคิดนี้ไม่ใช่ตัวความคิดนั้น บทภาวนา ข้าขอเห็นความคิดทั้งปวง เป็นเพียงเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าแห่งจิต ข้ามิใช่สิ่งใดนอกจากความว่างอันบริสุทธิ์ ขั้นที่สอง เผชิญเงาแห่งอัตตา เงาของอัตตาคือสิ่งที่เราปฏิเสธว่า ไม่ใช่เราเช่นความอิจฉาความโกรธความกลัวความละโมบ ยิ่งเราปฏิเสธมันยิ่งอยู่ในเงา เผชิญด้วยเมตตา ข้าเห็นเจ้าแล้วความกลัว เจ้าก็เป็นเพียงพลังงานหนึ่ง จงแสดงตนมาเถิดเงาแห่งข้าข้าจะไม่หันหนีเจ้าอีกแล้ว บทภาวนาเผชิญเงา ข้าขอเปิดใจต้อนรับเงาที่ข้าเคยผลักไส ขอข้ารวมเจ้าเป็นหนึ่งในแสงแห่งความรัก เพราะไม่มีสิ่งใดแยกจากกันในความจริง ขั้นที่ 3 ยอมตายจากตัวตนเก่า การละวางอัตตาระดับลึกต้องกล้ายอม ตายจากความเป็นตัวเราแบบเดิม ยอมให้สิ่งที่เคยเป็นร่วงหล่นลงสู่ความว่าง ฝึกอยู่กับความว่างโดยไม่ปรุงแต่ง หากไม่มีชื่อไม่มีอดีต ไม่มีสิ่งยึดท่านยังเป็นอะไร บทภาวนา ข้ายอมสลายร่างแห่งอัตตา ข้ายอมปล่อยตัวตนที่เคยเกาะไว้แน่น ข้าขอกลับคืนสู่อ้อมกอดแห่งสุญญตา ที่ไร้รูปไร้ชื่อแต่เปี่ยมด้วยความจริง ขั้นที่ 4 ดำรงอยู่จากความว่าง ในที่สุดเมื่ออัตตาถูกละวางลง ไม่ใช่ด้วยการฆ่า แต่จากการวางอย่างอ่อนโยน เราจะดำรงอยู่จากความว่างเบื้องหลังทุกสิ่ง ซึ่งเปี่ยมด้วยความรักปัญญาและอิสรภาพ ใช้ชีวิตจากความเงียบไม่ใช่จากปฏิกิริยา ถามตัวเองเสมอ สิ่งนี้เกิดจากอัตตาหรือจากความว่าง บทภาวนา ข้าขอมีชีวิตจากความว่างไม่ใช่จากการแสดง ข้าขอรักโดยไม่ต้องยึดขอบคุณโดยไม่ต้องได้ ข้าขอเป็นเพียงความว่างที่มีเมตตา จำไว้เสมอ เธอไม่ได้เป็นใครเลย แต่เธอคือความเงียบอันเต็มเปี่ยม ผู้ซึ่งอยู่ก่อนชื่อก่อนเรื่องราวและก่อนความคิดทั้งปวง ถ้าอย่างนั้นเราจะละอัตตาได้อย่างไรครับ การละอัตตาเธอต้องทำอย่างอ่อนโยน เพราะยิ่งถ้าเธอยิ่งกระทำมันก็จะกลายเป็นอัตตาซ้อนเพื่อละอัตตา มันจะไม่จบไม่สิ้น การละอัตตาแบบอ่อนโยน คือการไม่ทำร้ายตนเองไม่ฝืนไม่บังคับ แต่เป็นการคืนอัตตากลับสู่แหล่งพลังอันบริสุทธิ์ด้วยความเมตตาและความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า อัตตาคือภาพลวงของความกลัว และเราสามารถละวางมันได้ด้วยความรัก ต่อไปนี้คือ 7 วิธีการละอัตตาแบบอ่อนโยนที่คุณสามารถนำไปฝึกฝนในชีวิตประจำวัน หรือระหว่างการภาวนาสมาธิ 1. เริ่มจากการสังเกตไม่ตัดสินโดยการตั้งคำถาม ตอนนี้ใครกำลังพูดในใจฉัน นี่คือเสียงของความกลัวหรือเสียงของหัวใจ สังเกตความคิดความรู้สึกโดยไม่ผลักไส ไม่ต้องพยายามเงียบอัตตาแค่ฟังมันเหมือนเสียงคลื่น เมื่อคุณสังเกตได้อัตตาจะค่อยๆสูญเสียอำนาจไปเอง 2. โอบกอดอัตตาราวกับเด็กที่กลัว จินตนาการว่าอัตตา ความกลัว ความโกรธ ความอยากชนะ คือเด็กน้อยที่เคยเจ็บปวดและกลัว พูดกับมันว่า ข้ารับรู้เจ้าแล้ว ข้าจะไม่ผลักไสเจ้าอีก ข้ายินดีให้เจ้าหลอมรวมกลับสู่หัวใจ 3. ให้อภัยทุกสิ่งที่ตัวตนเคยทำด้วยความเข้าใจ ให้กล่าวภาวนาว่า ข้าขออภัยตัวตนของข้าที่หลงยึดมั่นในภาพลวง ข้าขอขอบคุณเจ้าที่เคยปกป้องข้า และบัดนี้ข้าปลดปล่อยเจ้าด้วยความรัก 4. ใช้การหายใจเป็นเครื่องมือละอัตตา หายใจเข้า ข้ารับรู้ความกลัวความควบคุมความอยากเป็นใครบางคน หายใจออก ข้าปล่อยสิ่งเหล่านี้กลับสู่จักรวาล 5. ฝึกอยู่กับช่องว่างระหว่างความคิด ช่องว่างนั้นคือประตูสู่ภาวะไร้อัตตา ฝึกสังเกตช่วงสั้นๆระหว่างที่ความคิดหนึ่งจางไปก่อนที่อีกความคิดจะมา อยู่ในช่องว่างนั้นให้นานขึ้นเรื่อยๆด้วยความผ่อนคลาย 6. ส่งมอบตัวตนให้พลังที่สูงกว่า ให้กล่าวภาวนาว่า ข้ามอบตัวตนนี้แก่พลังแห่งความรักอันบริสุทธิ์ ขอให้ทุกบทบาทความกลัวความอยากถูกแปรเปลี่ยนเป็นแสง 7. ฝึกรู้ว่าเราไม่ใช่อัตตา เราคือความรู้ตัวที่อยู่เหนือมัน ทุกครั้งที่อัตตากำลังจะครอบงำ ให้คุณกลับมาอยู่ในตำแหน่งของผู้รู้ผู้เฝ้ามอง และกล่าวภาวนาเงียบๆ ข้ารู้ว่าอัตตาไม่ใช่ข้า ข้าคือผู้รู้ที่เฝ้าดูมันและไม่ยึดมั่นอีกต่อไป วิธีสุดท้ายที่จะแนะนำคือ ฝึกนั่งสมาธิแล้วพิจารณาอัตตา วิธีนี้จะช่วยให้เธอเห็นอัตตาได้ชัดขึ้น เรามาลองนั่งกันสักหน่อยนะ สัก5 นาที นั่งหรือนอนอย่างผ่อนคลาย หลับตาลงเบาๆ และเริ่มกลับมาอยู่กับลมหายใจของเธอ หายใจเข้า ช้าๆ ลึกๆ หายใจออก ผ่อนคลายลงอย่างอิสระ ทุกครั้งที่หายใจออก ขอให้เธอวางบางสิ่งลง วางความเร่งรีบ วางความคาดหวัง วางตัวตนที่แบกเอาไว้หนักหนา หายใจเข้ารู้สึกถึงการมีอยู่ของร่างกาย หายใจออกผ่อนคลายทุกส่วน หายใจเข้า รู้สึกถึงการมีอยู่ของร่างกาย หายใจออก ปล่อยวางทุกภาระที่แบกไว้ หายใจเข้า รู้สึกถึงการมีอยู่ของร่างกาย หายใจออก ปล่อยวางทุกความยึดที่รั้งไว้ และตอนนี้ ข้าขอเชิญเธอเข้าสู่พื้นที่แห่งความว่าง ที่ซึ่งเธอไม่ต้องเป็นใคร ไม่ต้องสำเร็จ ไม่ต้องถูกยอมรับ เธอเพียงแค่เป็น ให้เธอเฝ้าสังเกต เสียงในใจที่ยังอยากควบคุม อยากชนะ อยากรู้ อยากเร่ง เพียงแค่เฝ้าดู โดยไม่ต้องตอบสนอง เหมือนเธอกำลังดูเมฆลอยผ่านท้องฟ้า บอกกับอัตตาอย่างอ่อนโยนว่า ขอบคุณนะ ที่พยายามปกป้องฉันมาตลอด แต่ตอนนี้ฉันขอพัก ฉันขอคืนพลังให้แสงภายในฉัน ทุกลมหายใจคือการปล่อย ทุกลมหายใจคือการคลาย เธอกำลังเบาขึ้น โปร่งขึ้น กลับสู่ธรรมชาติเดิม ที่ว่าง ใส และไม่มีสิ่งใดต้องพิสูจน์ เราจะอยู่ในสมาธินี้3 นาที ให้เธอแค่เฝ้าดู ขอให้เธอหายใจลึกอีกครั้ง แล้วค่อยๆขยับร่างกายอย่างอ่อนโยน ระลึกรู้ว่า อัตตาไม่ใช่ศัตรู มันคือเครื่องมือที่เราควรใช้ด้วยความรักและตื่นรู้ วันนี้เธอได้วางมันลงชั่วขณะ และเปิดทางให้แสงแท้ของจิตไหลผ่าน และในทุกลมหายใจต่อจากนี้ เธอสามารถกลับมาเป็นผู้ที่ไร้ชื่อแต่เปี่ยมด้วยแสง เป็นอย่างไรบ้าง เธอพอจะเข้าใจวิธีการละอัตตามากขึ้นหรือยัง ดีมากเลยครับ เราไม่ได้ทำลายมัน แต่เราแค่ระลึกรู้ทันมัน แค่นั้นเอง ขอแสงสว่างความรักและปัญญา จงสถิตอยู่ในใจเธอ ทุกย่างก้าว